สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องพี่ชาย Pai91.5 นะครับวันนี้พี่ชายมาทำคลิปเพราะว่าต้องการอยากจะให้ทุกคนดูแล ผู้เจ็บป่วยนะครับผู้มีอายุ เช่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือผู้เจ็บป่วยทั้งหลายนะครับ พี่ชายจะเอาเมนูอาหารมาแนะนำให้ทำนะครับ ทำแล้ว ทานเพื่อสุขภาพนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยทานอาหารแข็งไม่ได้นะครับต้องทานอาหารอ่อนบางคนฟันก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีนะครับก็จำเป็นจะต้องทานอาหารและเป็นซุปนะครับเดี๋ยวตามไปดูในครัวดีกว่านะครับ ครับก่อนอื่นเราก็ต้องตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะครับน้ำเนี่ยพี่ชาย ใช้น้ำ2 ลิตรนะครับ นี่เดือดแล้วนะครับเดือดแล้วนะครับจะใส่ นะครับเครื่อง ต้ม ยาจีนนะครับ2 ซองนะครับ2 ซองนะครับ ต้มยาจีน2 ซองนะครับซองในตลาดก็ประมาณ10 ถึง 15 บาทนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่รากผักชีนะครับสัก5 รากแล้วก็กระเทียมจีนหัวใหญ่ๆนะครับ1 หัวนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับน้ำ2 ลิตรนะครับ ครับเครื่องปรุงนะครับก็จะเป็นรสดีนะครับ1 ช้อนโต๊ะนะครับนี่1 ช้อนโต๊ะนะครับใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ตั้งฉายนะครับตั้งฉายเนี่ย1 ช้อนโต๊ะเช่นกันนะครับ1 ช้อนโต๊ะ ใส่ตั้งฉาย1 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะครับซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะครับ2 ช้อนโต๊ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ พี่ชายก็จะใส่ขาหมูนะครับขาหมูนี่นะครับ ขาหมูนี่พี่ชายซื้อจากแมคโครนะครับเขาเลาะเอากระดูกออกหมดนะครับมันเหลือแต่เนื้อนะครับนี่เราก็จะหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้น ชิ้นอย่างนี้นะครับชิ้นอย่างนี้นะครับใส่นะครับ ใส่ชิ้นอย่างนี้นะครับ ชิ้นอย่างนี้เลยนะครับนี่นะครับนะ ใส่ลงไปนะครับ ปริมาณของขาหมูเนี่ย2 กิโลนะครับ2 กิโลหั่นเป็นชิ้นนะครับชิ้นอย่างนี้นะครับใส่ ใส่ทั้งหมดนะครับ2 กิโลนะครับ ตุ๋นแล้วให้ท่านทานให้สบายใจนะครับ ทานได้หมดนะครับผู้ใหญ่ก็ทานได้เด็กทานได้นะครับ ผู้ป่วยทานได้ผู้แก่ทานได้นะครับ ทานได้หมด ครับ ซีอิ๊วดำแต่งสีสักนิดนะครับอย่าให้สีมันซีดนักนะครับ แต่งสีสักหน่อยครับ ให้สีสวยงามนะครับอย่าให้มันซีดจนเกินไปนะครับแล้วครับได้แล้วนะครับก็ประมาณ1ช้อนชานะครับ เอาละทีนี้ ตั้งให้เดือดอีกครั้งนะครับแล้วรอตักฟองคาวทิ้งนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับเมื่อมันเดือดนะครับก็มาตักฟองคาวทิ้งกันนะครับ เห็นไหมครับนี่ฟองคาวของขาหมูนะครับตักทิ้งเลยนะครับ พยายามใช้กระบวยเนี่ยแล้วก็กดลงไปนะครับเพื่อจะให้ฟองคาวมันไหลเข้ามาในกระบวยนะครับ ระวังเก๋ากี้จะออกไปหมดนะครับ <laughs> ตักแต่ฟองคาวมันนะครับ พี่ชายจะใส่พริกไทย ก่อนที่จะปิดฝาหม้อนะครับเพราะว่ากลัวว่าจะตักเอาเนื้อพริกไทยออกไปหมดนะครับพริกไทยมันจะลอยนะครับ ครับเมื่อตักฟองคาวออกหมดนะทีนี้เราก็ใส่ นี่นะครับ หัวไชเท้านะครับหัวไชเท้าพี่ชายใช้หัวไชเท้า2หัวนะครับ ล้างให้สะอาดหั่นแล้วก็ล้างให้สะอาดปอกเปลือกนะครับแล้วก็ใส่ลงไปนะครับ นี่ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็ใส่พริกไทยนะครับพริกไทยก็ประมาณสัก1ช้อนชาพอครับ นะครับ เอาละครับพี่ชายก็จะปิดฝาหม้อแรงดันนะครับหม้อแรงดัน ตั้งเวลาไว้20นาทีนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็มาดูกัน ครับเมื่อได้เวลาที่ตั้งไว้20นาทีนะครับก็ปิดแก๊สนะครับ ปิดแก๊สเสร็จต้องรอให้กระเดื่องสีเหลืองๆเนี่ยตกลงก่อนนะครับถึงจะเปิดฝาหม้อได้นะครับเดี๋ยวก็มาดูกันนะครับ ครับเมื่อกระเดื่องสีเหลืองตกนะครับเดี๋ยวมาเปิดดูกันนะครับ ข้างใน ว้าวหอมมาก โอ้ยน้ำใสแจ๋วเลยหอมมากครับ น่าทาน น่าทานมากเดี๋ยว ชายคุยดูก่อน <laughs> หัวไชเท้ามันขึ้นมันอยู่ข้างบนโอ้โหข้างในเนี่ยนะครับนี่นะครับเหมาะอย่างยิ่งนะครับสำหรับคนแก่คนเฒ่านะครับหรือว่าคนที่ป่วยนะครับ นี่นะครับนี่เป็น บำรุงอย่างดีนะครับอาหารบำรุงอย่างดีเลยนะครับ แหม สุดยอดมาก เอาแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขาหมู บำรุงร่างกายสำหรับผู้ป่วยผู้ชรานะครับ แล้วก็ ใครๆก็ได้นะครับที่อยากทานนะครับ อันนี้ก็เป็น ขนมหวานนะครับเมื่อวานมี น้องๆมาเยี่ยมนะครับถึงบ้านนะครับเอามาฝากนะครับ พี่ชายจะทานอาหารแล้วนะครับ <laughs> พี่ชายไม่ใช่คนป่วยนะครับแต่ว่าชอบทานนะครับแล้วก็จะบอกว่าเหมาะนะครับสำหรับทำให้ผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่คือผู้อาวุโสคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าหรือผู้ป่วยนะครับ ทานง่ายนะครับบำรุงกำลังบำรุงร่างกายนะครับเปื่อยแน่นอนนะครับ โอเคนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ เราไปทำกันดูนะครับไม่ยากนะครับ สำหรับผู้ป่วยนะครับ โอเคพี่ชายต้องขออนุญาตลานะครับแล้วก็ถือโอกาสนะครับสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงมีเงินมีทองใช้ตลอดไป นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย